ที่นี่บ้านป่ากั้งตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัทสุขอุดมสองศูนย์สองหนึ่ง วันนี้ ลงสินค้าเป็นล็อตแรกนะครับเป็นสารปรับปรุงดินตราจักรวาลครับสี่ตัน แปดสิบกระสอบครับกระสอบละห้าสิบกิโลใช้ได้ดีกับทุกพืชเลยนะครับ สามารถผสมได้กับปุ๋ยเคมีทุกสูตรครับ สองต่อหนึ่งหรือสามต่อหนึ่งนะครับ สารปรับสภาพดินของเราถูกกว่าปุ๋ยเคมีเยอะครับ ใช้ได้กับทุกพืชด้วย ที่สำคัญคือทำให้ ดินดี ดินสมบูรณ์นะครับ ให้กลับมาเหมือนดินเปิดป่าใหม่นะครับธาตุอาหารครบ เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชทุกช่วง ทุกชนิดนะครับ อัตราการใช้หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่ ติดต่อได้ที่เจ๊กุ้ง ลานรับซื้อข้าวโพด บ้านป่ากั้งนะครับบ้านป่ากั้ง